ฟูลมูนพระจันทร์เต็มดวง
สุดยอดเลยนี่เพื่อนผมนี่เป็นชาวต่างชาติเหมือนกันชอบมาเที่ยวเกาะพะงัน
จริงเหรอ
เออ
เจอกันที่นี่เหรอ
เจอกันที่เนี่ย
เฮ้ย
เมื่อเดี๋ยวก่อนมาเล่นที่นี่ไงไปเดินริมหาด
ครับ
ไม่รู้ฝรั่งคนไหนไปขี้แถวริมหาด
เอา
ทำไมอ่ะ
กูก็เดินไปเดินไปมืดๆไงขอโทษฮะมองไม่เห็นจริงๆเลยเหยียบโอ้โห
เหยียบบ้าง
จะเหยียบก็ไม่กล้าไงเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า
มันมืด
ขี้หรือเปล่า
โอ้โห
ถ้าเราเหยียบไปนี่ทำยังไงเหม็นติดเท้าทำไง
แน่นอน
ไม่มั่นใจว่าขี้ทำยังไงล่ะครับเอานิ้วจิ้มดูก่อน พอชักมาโอ้โหเหลืองอ๋อยเลย
เป็นไง
ขี้บ้าแดดไงก็ข้างนอกเกรียมไงแต่ข้างในนี่เหลืองเชียว
โอ้โห
เราก็ไม่มั่นใจเอ๊ะมันใช่ขี้หรือเปล่า
แล้วทำไง
ตัดสินใจชิมดู
โอ้โห
เฮ้ยใช่ขี้จริงๆด้วย
แล้วเป็นไง
ด้วยความฉลาดก็เลยเดินข้ามไปเลย
โอ้
ไม่งั้นเหยียบเต็มๆเลยถ้าไม่ชิมก่อนนะกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยเราเหลื
เวรเลย
องเหมือนคั่วกลิ้งเลย
นั่นน่ะสินั่นน่ะสินี่นะฮะนักร้องต่างชาติของผมมาแล้ว
จากประเทศไหนฮะ
มาจากประเทศอเมริกา
ว้าวอเมริกาใต้
สุดยอดเลยครับเป็นนักร้องแรปรู้จักนักร้องแรปไหม
แรปด้วย
แนวฮิปฮอป
อ๋อไอ้ที่แต่งตัวหีเวฟ
heavy
ไว้ผมหีปิ๊บ
ฮิปปี้
ดูแล้วเห็นหมี
ไปยืนตรงนั้น ไปยืนตรงนั้นไอ้เวรนี่พูดจะรีบพูดไปไหนแล้วมาโถไปตื่นเต้นอะไรนักหนางานคนเยอะ ช่วยประกาศแบบว่าเป็นทางการหน่อยฮะคนไทยฝรั่งจะได้ฟังรู้
ได้
เชิญเลยครับเชิญตรงนู้นเลยประกาศเลย นักร้องผม
สวัสดี
จะไป มีแปลด้วย
แปลเป็นไทยก็ยืนตรงนี้เลยแปลเป็นไทย
ไอ้นี่พูดได้ก็ไปบอกเห็นพูดทั้งวันวันนี้
คุณพูดฝรั่งแล้วคุณหลุยแปลเป็นภาษาไทย
ได้
อยู่ไปนี่ยืนตรงนี้ไม่ต้องใช้ไมค์ ทำแปลแบบภาษาคนใบ้ภาษามือแบบช่อง11ยืนตรงนี้ตรงนี้
โอเค
พร้อมนะพร้อมนะ
ครับผม
สวัสดี
ภาษาใบ้ ดีมากจะได้รู้กันทั้งงาน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปยุ่งกับเขา
พวกกัน
จะประกาศให้ฝรั่งขึ้นมาจับมือ
เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายรูปไอ้
เธอถ่ายรูปก่อน
เอายืนใกล้ๆเลยดีกว่าจะได้
โอ้ย มึงจะรีบไปไหนแล้ว
ไอ้สัตว์ตกจริงสมน้ำหน้า
ไอ้เหี้ยตูดนี่ยิ่งเป็นลิ้นดวงด้วย
สมน้ำหน้ามุกเยอะ โอ้โหไอ้เหี้ย เสียงดังขวา
แฟนคลับดูออกเว้ยตลกตกเวทีฮากิ้งเลย
ฝรั่งดูออก ลิขิตดวงแตกแล้วมั้ง
และแต่จริงๆตลกมันเล่นแค่
อ๋อ
จำได้ตลกเขาเล่นกันแค่นี้เองมันลงไปเยอะจัง
เออ
ไอ้น้องไอ้น้องช่วยดูหน่อยดิไอ้เหลืองอะ
ไอ้เก่งเหลือง
ไอ้เหลืองไอ้ตัวเล็กไอ้
ไอ้เรื่อง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยลูก ช่วยน้าหน่อยลูก
เอาแล้วแล้ว
ดันก้นดันก้นดันก้น
ไอ้ใส่หมวกมา
แล้วไอ้ไก่นุ้ยไอ้ไก่นุ้ยตัวเล็กๆมาแล้วช่วยพี่นุ้ยหน่อย
เออมาเนี่ย
มาเร็วช่วยพี่นุ้ยหน่อยเร็ว
ไอ้ใส่หมวกให้ช่วยนะ
เร็ว
ตูดหน่อย เอาเก้าอี้มาก็ได้เก้าอี้มาเอ้เก้าอี้มา
เจ๊เนี่ยช่วยดันหน่อยเจ๊
โอ้โห
โอ้โห หัวอยู่โอ้โห
ตาย
โอ้โห
ดันได้อย่างไรผัวอยู่ที่บ้าน
ใช่
เขาไม่เรียกผัวแล้ว
นี่ตูดขนาดนี้คงดันกันทั้งวันนะท่า
เอาประกาศเร็วๆเข้านักร้องผมรออยู่
แล้วตกลงได้ถ่ายป่ะที่ล่วงมาเมื่อกี้
โอ้โหแม่งลิซี่ดวงแตกว่าไว้สัตว์
เอาไหม
เออ
ลิซี่ดวง
ไอ้ที่กระช่างเธอ
no ลิซี่ดวง no no
no no ลิซี่ดวง
ฝรั่งทั้งวัน
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดี
สวัสดีแปรครับ
Lady and gentlemen
ท่านสุภาพสตรีนี่ก็มาจังเลยป่ะ
เอาหน้า
แปลไป
ท่านสุภาพสตรีและท่านสุภาพบุรุษ
ทำยังไงทำยังไงทำยังไง
ท่านสุภาพสตรี
สุภาพสตรี
ยังไงสตรี และสุภาพบุรุษ โอ้โหมาเป็นของไอ้แซมเลย
And the boy
เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชายทำไงครับเด็กผู้ชายเอาเด็กเด็กเด็ก
ทำเม็ดพริก
ได้
And the girl
และเด็กผู้หญิง
เด็กผู้หญิง ยังไง
โอ้
โอ้โหไม่พอคำเลย
ได้
ได้
Lady and gentlemen the happy happy
ขอให้ท่านสุภาพสตรีและท่านสุภาพบุรุษจงมีความสุขความสุข
ท่านสุภาพสตรี เมาแล้วก็ช้าไอสัตว์ได้ถีบไปนู่น และท่านสุภาพบุรุษ จงมีความสุขความ
โอ้โห
ทะลึ่งระหว่างมิสเตอร์เก่ง
ไม่ตะลึงอะตรงตัวเลย
มีความสุขนะ ดีแล้วนักร้องผมรออยู่
ครับ
จะได้เรียกขึ้นมาเป็นนักร้องฮิปฮอป
เยอะ
มิสเตอร์จอยฮิปฮอปแรปเจเจ
Let's go now, listen boy. Yes, I wanna.
เมาแล้ว
อะไรกันเนี่ย
ก็เพื่อนคุณละโวยวายอ่ะ
ก็โวยวายดิคุณไปลุมล้อมเขาทำไมอ่ะคนก็เยอะอยู่แล้วยิ่งแต่ ตื่นอยู่
แล้วถามโวยวายทำไม
เอออยู่
อะไรอะ
ตัวอะไรตัวอะไรอะ
เพื่อนคุณน่ะ
อ๋อโอ้มันว่าผมปิดตกใจนึกว่าตัวอะไรฮัลโหล
Hello.
How are you?
Fine, thank you, and you?
Budak tadi awak saya.
Oh, ni dah kena banjir kaga mun to kaga nai.
Kada mana?
Bona no ba da wani da kana. Kaga mun to mun da ramu da kana kana ji fiya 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 da kana.
Ada beraja my friend.
Oh, ni da kana ba da mun na gwada.
You dancing.
No, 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 no. Nda chama kaka ni da kana ba kana kamar cakap here.
อ้าวแต่ว่าด่าฮะด่า
ใจเย็นใจเย็น
เขาด่า
อะไรฮะ
ด่าเพื่อนพวกผม
ไม่ได้ด่าครับ
ไม่ได้ด่ายังไงเฮียเต็มสองหูเลยครับ
เขาบอกว่าวันนี้เหนื่อยไม่ไหวเลย นั่งเรือมาก็เหนื่อยอยู่แล้ว จะให้เต้นได้ยังไงเขาเพลีย
เฮีย
เพลียเพลีย
อ๋อมันพูดไม่ชัด
เพลีย sorry sorry
ไม่ได้ด่าไม่ได้
พูดอะไรเนี่ย
Kaga dia ba da money da kana muka zo muka gwado gwado jajajo kana jin kana cakap mai kwai.
โอ้โหด่าควายไอ้สัตว์เฮ้ยจับไว้จับไว้เฮ้ยเขาด่าพวกผมควายอีกแล้ว
ควายที่ไหนแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาบอกหิวยังไม่ได้กินอะไรเลยอยากกินเฟรนช์ฟราย
โอ้บอกมันดึกแล้วไม่มี
no เฟรนช์ฟราย no
Oh, nde ba French fry ne kana kana ga mai
นี่นี่เหรอ
Ne kana ga mai na foto kama ni da kana just kama something.
โอ้โห
เอามาจากไหนเนี่ยอาวุธเนี่ยเขาห้ามพกเข้างาน เออเฟรนช์ฟรายไม่มีเขาขอเปลี่ยนเป็นโอวัลติน
บอกไม่มี
You no โอวัลติน no เฟรนช์ฟราย no พูดอะไรเสร็จแล้วอะ
เออตัวอันจีนนี่kana kana kama ce maka seng ni da kana ba.
เซ็งนะ
เออยันจีนผานี่da kana.
พังงันนะ
เออพังงานนะมาkama so seng seng seng.
อ๋อที่เซ็งเนี่ยไอ้หลุยไปแย่งเด็กมันไอ้สัตว์เดินบ่นทั้งวัน
Mister Joy you speak Thai
พูดไทยได้ครับ
Speak Thai
Yes.
ได้
ไอ้พูดไทยได้
ได้
พูดไทยได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดไทยชัดไหม
ชัดกว่าพ่อมึงอีก
เพราะ
อะไร
No no ชัดกว่าคุณพ่อคุณอีก
อ๋อ sorry ชัดกว่าคุณพ่อคุณอีก
ไอ้นี่พูดไทยได้ขนาดนี้แสดงว่าต้องร้องเพลงไทยได้
โอ้โห คนนี้นี่สุดยอดมากเลย
จริงเหรอ
ไม่ธรรมดาภาษาไทยนี่ชัดเป๊ะเลย
ร้องเพลงไทยได้
เพลงไทยก็อยู่มายืนใกล้ๆจะได้
โอ้โหมืออยู่นี่ครับมือ
โอเคมือนี่
เออครับ
What is this?
อ๋ออนาคอนดา
โอเคโอเค Sorry sorry
โอ้ฝรั่งชอบอนาคอนด้า
โอเคอยู่ร้องเลยอยู่ร้อง
เอ้ยอยู่ร้องเพลงไทยได้เหรอฮะ
ทุกแนวแล้วครับ
ทุกแนวจริงๆอ่ะ
ครับผม
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งร้องได้ครับ
สตริง
สตริงก็ได้
หมอรำ
หมอรำก็ได้
เพื่อชีวิต
ชีวิตไก่มันมีหลายวงอาคาราวานผู้พงศิษย์พี่เอกคาราบาว
อยู่รู้จักคาราบาว
วงคาราบาวผมชอบมากเลยครับ
อะไรหลุยรู้จักคาราบาว
รู้จักคาราบาวด้วยเคยฟังหรือเปล่า
ครับ ที่บ้านผมซีดีคาราบาวสูงขนาดนี้
โอ้โห100 กว่าแผ่น
แผ่นเดียวอยู่หลังตู้เย็น
มึงก็ไว้ทำไมหลังตู้เย็น
ไว้ไล่แมงสาบ
นั่น แล้วร้องได้ไหมล่ะ
แล้วมึงฟังได้ไหมล่ะ
ถ้าร้องได้ขอเก่าๆสักเพลง
ได้ครับ
เอากัญชา
เฮ้ย ไม่ได้เอามา
No come on come on No no กัญชาเขาขอฟังเพลงกัญชา
เอาไม่ใช่กัญชาที่เราดูดเหรอ
โอ้โห ที่ชายหาดวันนั้นใช่ไหม
จะบ้าหรือเปล่าไม่ใช่
เพลงกัญชามึงร้องได้ไหม
แล้วมึงฟังได้ไหมล่ะ
มึงร้องได้กูก็ฟังได้
กูก็ร้องได้
กูก็ฟังได้
งั้นมึงร้องละกัน
เอองั้นมึงฟัง <coughs> คำคืออะไรอะ
คุณจะไปแย่งเขาร้องทำไมล่ะครับ
อายุร้อง
นี่ตกลงนี่คุณจะฟังไหมเพลงกัญชาของเขาเนี่ยถ้าไม่ฟังผมจะได้ให้เปลี่ยนนักร้องร้อง
เอาร้องเพลงอื่นได้ด้วยเหรอ
ได้ทุกแนว
สตริงได้ไหม
ไทยธนาวุฒิได้ไหมไทยธนาวุฒิ
ได้ครับได้
ไทยธนาวุฒิ
ครับผม
ชื่อเพลง
ไม่สมศักดิ์ศรี
ไอ้เหี้ยทั้งตัวไปอยู่สีเดียวเนี่ย
ชื่อเพลงเขา
แล้วร้องเสร็จแล้วรีบลงไปเลย
ทำไม
แม่ยืนใกล้ๆนี่เนื้อตัวมึงนี่เหม็นมากเลยว่ะ
เหม็นป้าอะไรใส่น้ำหอมเนี่ย
อะไรนะ
ผมใส่น้ำหอม
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ทิพรส
เฮ้ยมาเอาน้ำปลาไปพรมตัวเขาแล้ว
มันนึกว่าแกงเหลืองแล้วป่ะ
โอ้โหเฮ้ย
อะไร
ของมึงยี่ห้ออะไรวะ
อสร
แม่ มึงนี่เปรี้ยวเหรอเนี่ย
วัยรุ่น
ไม่จักแร้มึงเปรี้ยวมาก
ทุย
คุณถอยไปนู่นถอยไปนู่นเดี๋ยวให้โจอี้เขาร้อง
เชิญ
ใครมีใครอยากฟังไหมลองถามแฟนๆนี่
ท่านผู้มีเกียรติครับอย่าฟังเสียงเฉยไปครับขอเสียงขอบคุณหน่อยนะครับขอบคุณครับ Thank you
โอ้เพื่อนๆ
แฟนคลับเยอะคืนนี้เจอกัน A1
ดนตรีมา
โอเคดนตรีมาโอเค
นายานชา
หน้าอย่างมึง
ใจเย็น
ฉันรู้ตัวเองดีไม่มีวัน
ไม่มีวันขาวหรอกมึงอ่ะ
อย่าฝันให้มันเกิดไม่มีทาง
ทางเข้าบ้านมืดกับมึงอีก
แต่หัวใจมันยังไม่ยอม
ใครจะยอมมึงไอ้ดำ
โอ้ดำพ่อมึงเด็ก
พ่อ
อะไร
ทำไมต้องด่าพ่อล่อแม่ด้วย
ทำไมต้องมาแซวด้วยอ่ะ
กูไม่ชอบมึงอ่ะ
กูก็ไม่ชอบหน้ามึงเหมือนกัน
มึงไม่ต้องร้อง
อ้าวถ้าไอ้ไม่ร้องกันจะร้องอ่ะ
กูร้องเอง
ครูไม่ฟัง
ไปฟังเรื่องอยู่ดิ
เรื่องของครูดิ
ไปเพื่อนผมจะร้อง
จะร้องเพลงอะไร
ไฮเปอร์
อะไรนะ
ไฮเปอร์
ตัวอี้หันไปทางนู้นหันไปทางนู้นโทษไอ้เหี้ยเข้าตาดำกูเลยสัตว์
ไฮเปอร์หน้ามันสับเปลือ
เก็บศพใคร
ศพมึงอ่ะ
โอ้ยสัตว์ทิ้งทะเลดีไหม
ก็เวลาเขาร้องคุณจะไปแซวเขาเลยคุณร้องก็ร้องไปสิครับ
มึงพาเพื่อนมึงไปไกลๆ
โจอี้มาจะร้องตรงนี้
ไป
เดี๋ยวผมให้ร้องอีกโปรเพลง
ไปแต่งตัวเฮ้ยพ่อพี่เพื่อนผมจะร้อง
ได้ ประกาศหน่อย
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลง
โอเค
ไม่ว่าบ้านนอกแดนกรุงบ้านทุ่งแดนไทยงานวิกงานวัดงานจัดงานหาวิทไฮเปอร์ไปประดับเกียรติในงานท่านเสมอมาเขาเป็นแฟนเพลงผู้มีเกียรติและถึงเวลาแล้วครับท่าน ที่เราจะเปิดปากกระสอบและปล่อยวิทย์ออกมาแล้วครับ
โอ้ไม่ใช่งูเหลือม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับวิทไฮเปอร์ครับ ใครวะ
ออกมาคืนนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยว
แล้วมาทำเฮียอะไร
ไม่ต้องฟังเสียงนกเสียงกาครับฟังเสียงหมาดีกว่าครับ
วิทย์มา
พี่วิทย์มา
ออกมาคนเดียวมาตามหาคนที่ห่างไกล
ไม่มีใครคบไงควาย
แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้เลยว่าเธออยู่ไหน
กูรู้ บอกด้วย
อย่าโกรธนะเดี๋ยวผมยุ่ง
หรือเธอไปอยู่กับใคร ในคืนนี้
อยู่กับกูนี่แหละ
ถ้าคมออก แซวไอ้สัตว์เดี๋ยวจะสับหน้าแม่งเลย ออกมาคืนนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยว
สุดยอด
มาคนเดียวมาตามหาคนที่ห่างไกล
เดี๋ยวก็เจอ
แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้เลยว่าเธออยู่ไหน
ผมก็ไม่รู้
หรือเธอไปอยู่กับใคร ในคืนนี้
เขารอพี่อยู่
ปากดีได้ฟันหน้าเวน
อะไรไปทะเลาะอะไรกับเขานักหนาเนี่ยทำนายแบบโฆษณาผมอย่างนี้ได้ไงครับ
ใครนายแบบ
นี่ครับนายแบบโฆษณาผม
อ๋อไม่ต้องตกใจนายแบบอาหารหมา
อะไร
ไม่ตัวดำๆหมาอะไรนะ
อันนี้กัดเด็กเล่าไปเลย
นี่แหละ
อ๋อเขาเป็นนายแบบสกอตรังนกครับ
พูดไปเล่นไปนะฝรั่งขาวๆเหมือนไอ้แซม
นี่ภาคสองนี่เขาเล่น
เขาเหรอ
ไม่เคยเห็นโฆษณาเขาหรอก
ไม่เชื่อ
ไปเดินให้พี่เขาดูดิเดินให้พี่เขาดู
ฮัลโหล
เฮ้ยเพลงนี้ใช่เพลงนี้ใช่
ดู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 มันดำ
ไอ้ดำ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 
ทำไมถึงดำอย่างนี้ได้
ทำไมถึงดำอย่างนี้ได้
ดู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 มันดำ
ไอ้ดำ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 
ทำไมถึงดำอย่างนี้ได้
ดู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 มันอำ
ลองโต้ตอบ
ทำไมถึงอำกับฉันได้ ดูดูดูเมียมึงก็ดำ
ว้ายทำไมไม่รู้
ที่เมียมึงดำมึงอย่าเอาได้
โอเค very good
ทำไมร้องเงี้ยอยู่ร้องเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ร้องว่าเมียผมอะ
ใช่ใช่ใช่อย่าไปว่าเขาเขาเป็นหัวหน้า
หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อกูนี่
โอ้โหยูอยากตกงานเหรอเนี่ยเดี๋ยวมันไล่ออกซะเลย
ให้แม่งอยู่ที่เกาะนี่เลยดีไหม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องเอากลับด้วยตัวนี้ราคาแพงมาก
ให้มึงซื้อมากี่ตัววะเนี่ย
นี่เขาร้องเพลงได้หลายแนวเลยนะ
ลูกทุ่งเก่งเลยนี่
ลูกทุ่งก็ชื่นชอบมาก
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับ
โอ้โหนี่ประหลัดวิชัยนะเขาชอบลูกทุ่งมากเลยรู้เปล่า
เหรอ
จริงด้วยเพลงสอนเพชร
สอนเพชรไหน
สอนเพชรสอนสุพรรณดิ
เฮ้ยร้องได้ทุกคน
ทุกคนเหรอเพลงใครร้องได้นี่คนละ500เลยนะ
จริงเหรอ
จริงครับแต่ใช้ไมค์ตัวเดียวนะใช้ไมค์ตัวเดียว
ไมค์ตัวเดียว
ร้องจบท่อนแล้วก็ส่งไปส่งไปส่งไป
ส่งต่อต่อต่อกันไป
โจอี้ร้องได้ไหม
ได้ไหม
ครับร้อง
สอนเพชรสอนสุพรรณนะ
ครับผม
โอเคโอเคดนตรีมาครับ
เพลงอะไรฮะ
เสียน้ำตาที่คาเฟ่
ครับผม เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้ งานทางบ้าน เป็นกรรมกร
อะไรวะ
ทำไมร้องกันต่ำจังล่ะ
ต่ำไปเหรอเนี่ย
สอนเพชรสอนสุพรรณฉายาครับไอ้หนุ่มนาเสียงเด็ด
ใช่
ขอสูงกว่านี้สักคีย์ครับ
เพิ่มคีย์ไป
ครับ
อาจารย์สูงกว่านี้ครับ
เรารักกัน อยู่ ด้วยกันสองคน
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
เธอได้งานเด่น เป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้ งานทางบ้าน เป็นกรรมกร
ไปด้วยอะไรอีกเนี่ย
ทำไมร้องกันต่ำวะ
นี่สูงแล้วนะเนี่ยพี่
ให้มันสูงกว่านี้หน่อย
นี่ E flat แล้วนะเนี่ย
เอาอีตักเลย เสียงผู้หญิงเลย
มันจะสูงร้องไหม พี่ร้องได้ พูดเป็นเล่น จริงเหรอ เป็นคนเสียงสูง นี่มึงโดนตะขาบกัดหรือเปล่าเนี่ย
คุยขาวๆไม่ได้
เอาสูงกว่านี้นะอาจารย์ฮะขึ้นสูงสูงหน่อยครับ
คีย์ผู้หญิงคีย์ผู้หญิง โอเค ได้
เรา รักกัน อยู่ ด้วยกันสองคน
เพราะ ความจน ต่างดิ้นรนหางาน
ได้งานเด่น เป็นนักร้องอยู่ห้องอาหารเนี่ย
ส่วนฉันได้งานทางบ้านเป็นกรรมกร
เฮ้ย อะไรอีกอะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
กูร้องไม่ได้
โอ้โห เพื่อนผมตะเบนคอเอ็นเป็นคอเลย โจอี้ไม่ได้ร้องเลยเนี่ย
ไอ้ควายเอ้ย กี่เที่ยวกี่เที่ยวก็จำไม่ได้เหนียวเลยไม่บอกมึงนี่ไม่มีอนาคตหรอก เพียงแล้วกัน
เหรอ
แล้วก็เพียงที่ยืนด้วย
เปลี่ยนที่ยืนจะยืนตรงไหน
อย่าร้องก่อนเขา
โอ้ยืนตรงไหนก็ได้ที่ไม่ต่อเขา
ครับ
ยืนไกลๆพี่เขา
ไม่เอาเลย
ได้เลยให้จัดที่ยืนเลย ไป
เอา
ดีมาก
ว้ายหัวนั่นเนี่ยมาอีกแล้วอ่ะ
อยู่นี่ปัญหาเยอะไปยืนก่อนพี่เขาเลยไอ้นี่ก็ตาม
ภาษามันช่วยเราได้
ไปยืนเขาตรงนี้ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อยู่ร้องก่อนพี่เขา
ผมเปลี่ยนเพลงละได้ไม่เอาสอนเพชรแล้วนะ ชายเมืองสิงห์
อยู่รู้จักชายเมืองสิงห์ป่ะ
รู้จักครับ
ชายเมืองสิงห์อ่ะ
รู้จักครับ
รู้
รู้เหรอ
รู้จัก
ดังเพลงอะไร
วัดเอ้ยวัดบอดปลูกข้าวโพดพบคน
วัดเอ้ยวัดโบดปลูกข้าวโพดป๊อปคอร์น เฮ้ยมึงซื้อเพลงหน้าโรงหนังปะวะ
หน้าพังงานเนี่ย
กูแต่บ้าเอ้ยมีแต่ข้าวโพดสาลี
เอ้าเหรอ
ไม่ใช่เพลงนี้
เพลงอะไรฮะ
มันยกล่อง
ฟักทองแตงไทยสาวหน้ามดทำไมเป็นคนหลายใจ
เพลงนี้เลย
ร้องได้ร้องได้
แต่ไม่ต้องส่งมาเดี๋ยวผมส่งเอง
เอาละฮะ
เดี๋ยวทะเลาะกัน
ได้
ดนตรีมา
พี่จดจ่อเองนะ
จ่อเองครับ
โอเค
มา
เฮ้ย
มันยกรอง
ฟักทองแตงไทย
สาวๆหน้ามนละทำไมเป็นคนหลายใจอะ
ใครล่ะใครล่ะ
จะใครละมึงเนี่ย
ไอโย เวลานุ้ยเขาร้องพอเขาส่งไมค์มาให้อยู่ก็ร้องเลยไม่ต้องไปถามเขาว่าใคร
ได้
โอเค
โอเค
You understand?
โอเค
คำละคำเป็นแฟนคำ
พูดใจได้เฮีย
ร้องได้ใช่ไหม
ร้องได้ครับ
ไม่จอปุ๊บ
ร้องปั๊บ
ไม่จอปั๊บ
ร้องปุ๊บ
ไม่จอปุ๊บจอปั๊บ
ร้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอเคนะอาจารย์
มันยกรอง
ฟักทองแตงไทย
สาวๆหน้ามนละทำไมเป็นคนหลายใจอะ
ใครล่ะใครล่ะ
นายไอ้นี่
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวใจเย็นค่อยๆสอนมันไม่เข้าใจ
เฮ้ยยูไปถามเขาทำไมว่าใครล่ะ
อ้าวเพลงนี้ไม่มีใครล่ะ
ไม่มี
แล้วพวกเนี่ยร้องได้ไหม
ได้
ถ้าอย่างกับมือยีโรกูจะฟัง
งั้นอยู่มายืนใกล้ๆ อะไรอะตะกร้อเหรอ ฟัง
ผมหนึ่งร้องนะ
ฟังก็เนี่ย
อ่ะมา
มันยกรอง
ฟักทองแตงไทย
สาวๆหน้ามนละทำไมเป็นคนหลายใจอะ
เออเออเออ มันน้อยใจน้อยใหญ่
แค่นี้